สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับเป็นการทบทวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดลแล้วก็แรงดลนี่แหละนะครับ คลิปก่อนเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการดลเนาะมาคลิปนี้เป็นเกี่ยวกับแรงดลทำไมถึงแรงดลนะครับ ตามโจทย์เลยโจทย์เขาบอกว่า ทำการตีลูกเทนนิสเนี่ยมวล 300 กรัมนะครับ กระทบกับผนังในแนวตั้งฉากด้วยความเร็วที่ 100 เมตรต่อวินาทีนะครับ ลูกเทนนิสเนี่ยกระดอนกลับด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมนะครับ จะเกิดแรงขนาดเท่าใดนะครับ ถ้าลูกเทนนิสเนี่ยกระทบอยู่บนผนังเนี่ยใช้เวลานาน 0.02 วินาทีนะครับ ตอนนี้โจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะครับโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอก m มานะครับ เท่ากับ 300 กรัม หรือมีค่าเท่ากับ 0.3 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ต่อมา u คือ 100 เมตรต่อวิ เสร็จแล้วกระดอนออกนะครับ ด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมก็คือ v เท่ากับ 100 เมตรต่อวินะครับ เขาบอกว่า F เนี่ย นะครับจะมีค่าเท่าใด ถ้าลูกเทนนิสกระทบอยู่ที่ผนังนาน 0.02 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูก่อนนะครับ ดูรูปของเรานิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับลูกบอลลูกเทนนิสเนี่ยกระทบผนังไปเสร็จแล้วพุ่งออกในทิศทางเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นขาเข้า U ของเราเนี่ยเป็น 100 เมตรใช่ไหมครับ แต่ทิศทางเป็นยังไงเอ่ย ทิศทางปกติเราใช่ไหมครับ ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบแสดงว่า ตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครับV ที่ออกมาเขาบอกว่ากระดอนออกด้วยความเร็วเท่าเดิม เครื่องหมายเป็นยังไงเอ่ยนะครับ เครื่องหมาย V เป็นมาทางขวาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นบวกถูกต้องนะครับ เขาบอกว่า แรงที่กระทำตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับมาดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสมการอยู่เนาะก็คือ อะไรเอ่ย F เดลต้า T เท่ากับเดลต้า P ใช่ไหมเอ่ย การดลเท่ากับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามหา อะไรเอ่ย F เพราะฉะนั้นเดลต้า P ของเราก็คือส่วนเดลต้า T นะครับ แบบนี้เนาะ ต่อมาก็เริ่มแทนค่าละเดลต้า P ของเราก็คือ m ของ v ลบ u นะครับ ส่วนด้วย เดลต้า T นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ F ของเรา มวลของเราก็คือ 0.3 ใช่ไหมเอ่ยV ของเราคือ 100 ลบกับ ลบ 100 นะครับ เพราะว่าทำไมเป็นลบ 100 นะครับ เพราะว่า U ของเรานะครับ มีทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ใครยังไม่เข้าใจนะครับ กลับไปทบทวนเวกเตอร์นิดนึงนะครับ ต่อมาก็คือเป็น t ก็คือ 0.02 นะครับ นะครับอันนี้เป็น 0.3 นะครับ เป็น 200 นะครับเป็น อะไรเอ่ย 0.02 สำหรับใครนะครับไม่ได้พกเครื่องคิดเลขติดตัวนะครับ เรายังมีอะไรเอ่ย สมัยเทอมหนึ่งที่เราเรียนกันใช่ไหมพวก คำอุปสรรคอะไรต่างๆนะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับตรงนี้ก็คือ 0.3 ก็คือ3คูณ10กำลังลบ1ใช่ไหมครับ คูณกับ200ก็คือ2คูณ10กำลัง2นะครับหารด้วย อะไรเอ่ย2คูณ10กำลังลบ2เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะครับตัดกันไปใช่ไหมเอ่ยนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เรียนมาแล้ว exponential นะครับใช่ไหม แต่เหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น10กำลัง ลบ1คูณกับ10กำลัง4เพราะฉะนั้นได้3คูณ10กำลัง3หน่วยเป็นนิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ F ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ อะไรเอ่ย3คูณ10กำลัง3หรือเท่ากับ 3,000 นิวตันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เนาะอันนี้ก็คือสำหรับแรงดลนะครับเห็นไหมเราจะดูนะครับว่ามันสอดคล้องกันนะครับระหว่างการดลแล้วก็ตัวแรงดลเองเนาะ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงประมาณนี้เนาะลองกลับไปทบทวนนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ต้องหมั่นซ้อมนะครับทำเยอะๆครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ